พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่สิบเจ็ด ข้อที่แปด ถึงข้อที่สิบหก เรื่อง เอลียาและหญิงม่ายชาวซาเรฟัต เมื่อทำการเกษตรในอิสราเอล เมล็ดพืชจะถูกหว่านในฤดูใบไม้ร่วง และเก็บเกี่ยวเมล็ดพืชในฤดูใบไม้ผลิ เพื่อให้การทำฟาร์มประสบความสำเร็จ ฝนต้นฤดูต้องมาในฤดูใบไม้ร่วง ก่อนจะหว่านเมล็ดพืช เพื่อทำให้ดินแห้งชุ่มชื้น และฝนปลายฤดูฝนต้องมาในฤดูใบไม้ผลิก่อนการเก็บเกี่ยว และในดินแดนอิสราเอลมีพื้นที่ที่มีน้ำค้างมาก และที่นั่นก็ทำนาได้โดยใช้เพียงน้ำค้างเท่านั้น วันหนึ่ง เอลียากล่าวถ้อยคำเหล่านี้กับอาหับกษัตริย์แห่งอิสราเอล ผู้กระทำความชั่ว จะไม่มีฝนหรือน้ำค้างบนแผ่นดินอิสราเอล จนกว่าเราจะพูดอีกครั้ง ซึ่งหมายความว่าอิสราเอลจะไม่สามารถได้รับน้ำที่จำเป็นสำหรับการเพาะปลูกอีกต่อไป หลังจากที่เอลียากล่าวเช่นนั้นแล้ว เขาก็ไปซ่อนตัวที่ริมธารน้ำ ซึ่งพระเจ้าตรัสสั่งให้ไป ในไม่ช้าฝนก็ไม่ตกบนแผ่นดิน ดังที่เอลียากล่าวไว้ และในที่สุดแม้แต่น้ำในลำธารก็เหือดแห้งไป เอลียาได้ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระเจ้าอีกครั้ง และไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อซาเรฟัต ซึ่งเป็นเขตต่างแดนทางตอนเหนือของอิสราเอล แม้ว่าจะไม่มีน้ำให้ดื่มที่ลำธารอีกต่อไป แต่เอลียาคงมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านซาเรฟัต โดยจินตนาการว่าพระเจ้าทรงจะเตรียมอาหารไว้ให้เขาอย่างมากมาย แต่จินตนาการนั้นพังทลายลงอย่างน่าเศร้า มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นกับลูกชายและไม่มีสามี และพวกเขายากจนมาก อาหารเพียงอย่างเดียวที่พวกเขามีคือแป้งหนึ่งกำมือที่เหลืออยู่ในหม้อและน้ำมันสองสามหยด เอลียาคงคิดอยู่ พระเจ้าในบรรดาบ้านทั้งหมด ทำไมต้องเป็นบ้านหลังนี้ ฉันยังมีจิตสำนึก คุณมาที่บ้านยากจนแบบนี้ และขอให้พวกเขาจัดอาหารได้อย่างไร แต่เอลียาปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า และบอกหญิงคนนั้นว่า ขอนำอาหารมาให้ฉันสักหน่อยได้ไหม ผู้หญิงคนนั้นตอบเอลียาว่า ดิฉันไม่มีอะไรที่ปิ้งเสร็จ มีแต่แป้งสักกำมือหนึ่งในหม้อ และน้ำมันเล็กน้อยที่ในไห ฉันกับลูกชายคิดว่านี่เป็นอาหารสุดท้ายที่เราจะได้กิน ฉันคิดว่าเอลียาต้องเขินอายจริงๆ แต่เพราะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้าไปยังต่างแดน ไปยังบ้านหลังนี้ ไม่ใช่ไปยังดินแดนอิสราเอล เมื่อคิดเช่นนั้น เอลียาจึงบอกผู้หญิงคนนั้นอย่างกล้าหาญ กรุณาเตรียมอาหารที่เหลือให้ฉันด้วย แล้วแป้งในหม้อนั้นจะไม่หมด และน้ำมันในไหนั้นจะไม่ขาด จนกว่าจะถึงวันที่พระเจ้าทรงส่งฝนลงมายังพื้นดิน ชาวอิสราเอลมีประสบการณ์แล้ว ที่พระเจ้าประทานมานาให้พวกเขาทุกวันในถิ่นทุรกันดาร อาหารที่ออกมาทุกวันไม่ว่าจะกินมากแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นเอลียาจึงสามารถพูดเรื่องนี้อย่างกล้าหาญได้ ผู้หญิงที่ได้ยินเรื่องนี้พูดว่าอย่างไร เราจะให้อาหารท่านได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่มีอะไรจะกิน นางคงจะโกรธและพูดว่าที่นี่ไม่ใช่แม้แต่ดินแดนคนอิสราเอล และทำไมคุณถึงมาที่นี่ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ พระคัมภีร์บอกว่าผู้หญิงคนนั้นปฏิบัติตามคำพูดของเอลียาทุกประการ และมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกับบ้านหลังนั้น ในขณะที่ทุกสิ่งรอบตัวเธอกำลังเหือดแห้งไป แต่แป้งในบ้านของเธอก็ไม่หดตัว แม้จะตักแล้วตักอีก ไม่ว่าพวกเขาจะใช้มันมากแค่ไหน น้ำมันก็ไม่ลดลง พระเจ้าประทานอาหารให้บ้านของผู้หญิงคนนั้นอย่างเพียงพอและไม่มีวันหมด ทุกคนครับ ฝนที่ดูเหมือนตกทุกฤดูอาจไม่ตก และน้ำค้างที่ดูเหมือนตกทุกวันอาจไม่ตก แม้แต่อาหารในจานของเราก็อาจจะหมดในบางครั้ง แต่วันนี้เรื่องราวของเอลียาในพระคัมภีร์ บอกเราถึงความหมายว่าพระเจ้าคือผู้ที่สนองความต้องการในแต่ละวันของเราสำหรับผู้ที่เชื่อฟังพระคำของพระองค์